น้องชื่อซาดีนค่ะ เป็นน้องเล็กสุดของบ้าน เห็นหน้านางแล้วเราก็คิดถึงของกินทุกที ตอนนางม้วนตัวทำให้คิดถึงขนมแยมโรส่วนตอนที่คลายตัวเราคิดถึงบะหมี่บางทีก็คิดถึงไส้กรอกราดคัสตาร์ดหรือขนมปังชีสหน้าไหม้ทีแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะให้นางอยู่สมาคมลูกเทวดาจะเป็นสมาคมงูเปรตดีกว่า
ส่วน บาง ที หรือ เพราะ
80% นางชอบทำคอเอสใส่เรา แต่บางทีน้องก็ทำตัวน่ารัก จะเปรตก็เปรตไม่สุดอีกนั่นแหละ จนตอนนี้รู้แล้วว่านางไม่ได้อยู่สมาคมไหนเลยเพราะนางเป็นเอ๋อค่ะ
เพราะ
แม้ไม่ได้บูบี้แต่ว่าน้องเป็นเอ๋อจริงๆเนี่ยก็ดูจะพาออกไปเลื้อยเล่นข้างนอกก็คิดว่าเราจะเอาไฮบล็อกมันไปสรุปมันก็เกาะไว้อย่างนั้นแหละ
อ่าน มัน ทิ้ง
จนขนาดเราวางตั้งไว้ที่เดิมก็ยังคงเกาะอยู่ไม่ยอมปล่อย
มัน
บางวันก็นอนท่าประหลาด ซึ่งไม่รู้ว่ามันทำไปทำไม ถ้าอย่างงูที่มียีน spider ก็จะต้องควงหัวโชว์แล้ว
มัน
แต่อันนี้นางไม่ควงหัวนะนางก็ตีลังกามองอยู่อย่างเงี้ยแหละก็ค้างท่านี้นานซะด้วยบางทีก็คว่ำไฮบล็อกแล้วก็ลงไปนอนแอ้งแม้งในนั้นแทนตายแล้วสภาพมันไข่ม้วนในข้าวกล่องหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าจริง
นะ แล้ว หรือ แล้ว ตาย นี่มัน หรือ
ๆ แล้วจะเป็นการใช้ไฮบล็อกที่ถูกต้อง
นี่
ยินดีต้อนรับสู่สมาคมงูเอ๋อค่ะ ถ้างูคุณเอ๋อเราคือเพื่อนกัน